สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการนำรถเข้าใหม่ของทางร้านมารีวิวนะครับ วันนี้ก็มากับ Super Sport นะครับ Ducati Panigale วี โฟร์ เอส นะครับ ตัวนี้แต่งเต็ม แต่งเต็มจัดๆนะครับ จากโรงงาน เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันนะครับ รถโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ เครื่องเดิมโครงเดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับ fairing เป็น วี โฟร์ อาร์ นะครับ fairing fairing แท้นะครับ fairing วี โฟร์ อาร์ แท้ไม่ใช่ fairing จีนนะครับ ตัวนี้ ของแท้จากโรงงานหลายหมื่นนะครับ ให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ สวยจัดเลยนะครับ ของแต่งแน่นๆเลย ตอนนี้เด่นสุดก็จะเป็นท่อนะครับ ท่อตัวนี้เป็นท่อเทอร์มินะครับ ออกคู่นะครับ เบิกใหม่สองแสนกว่าบาทนะครับ ตรงนี้ ให้ดูท่อกันก่อนเลยนะครับ ลั่นๆเลยนะครับ ตัวท่อก็คุ้มนะครับ อ่ะโอเค ไล่จากของแต่งด้านหน้านะครับ ก็น่าจะเป็น กระจกไฟเลี้ยวแต่งในตัวนะครับ อ่าอย่างที่บอกไปนะครับ ไฟลิ่งข้างเป็น วี โฟร์ อาร์ นะครับ วี โฟร์ อาร์ ก็จะมี ตัวนี้ให้นะครับ แล้วก็จะเป็นครีบฉลามนะครับ แต่ตัวนี้เป็นไฟลิ่งแท้นะครับ อ๋อลืมบอกคันนี้อ่าคันนี้เรา wrap ฟิล์มทั้งคันนะครับ ให้ดูนะครับ เป็นฟิล์มทั้งคันนะครับ หุ้มฟิล์มไว้ทั้งคันนะ เป็น part คาร์บอนเกี่ยวคาร์บอนทั้งคันนะครับคันนี้ ภาพสวยๆเลยนะครับ ของแต่งแน่นๆเลยนะ กันล้ม ซี เอ็น จี Racing นะครับ โช้ค Öhlins ที พี เอ็กซ์ นะครับ เกียร์โยงของเอ่อ Ducati Performance นะครับ พร้อมน็อตไทเททับหลังนะครับ โซ่สเตอร์แต่งนะครับ นี่เป็นคาร์บอนนะครับ ถ้าดูดีๆจะเป็นเคลือบฟิล์มนะครับนี่ ให้ดูฮะอ่าจะเป็น layer นะครับ จะมี layer เคลือบฟิล์มอยู่นะครับ เคลือบฟิล์มทั้งคันนะครับคันนี้ นี่ครับ ครอบคลัตช์ใสดูคาไบนะครับ จริงจริงๆนะครับ มือเบรกบนเป็นโลโก้แดงนะครับ โลโก้แดงมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เบิกใหม่เฉพาะคู่นี้ก็หลายหมื่นแล้วนะครับ ไปดู part คาร์บอนนะครับ โอ้ แผงคอนะครับ แผงคอแต่งนะครับ ก็เป็นปันหน้า Öhlins นะครับ พร้อมกระปุกน้ำมันเบรกแต่งนะครับ ฝาถังน้ำมันแต่งนะครับตัวนี้ โอ้ลืมให้ดูเลขไมล์นะครับ ดูเลขไมล์ก่อน เป็น Racing Pro แล้วนะครับตัวนี้ เลขไมล์เลขไมล์เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลนะครับ ลองสตาร์ทนะ โอเคนะครับ สนใจไงทักตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับผม จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านไม่ให้บริการนะครับ สวัสดีครับ